สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้เป็นเรื่องที่ดราม่ากันมากในออนไลน์ สื่อทุกสื่อลงคล้ายกันหมดก็คือเอาพาดหัวข่าวมาลง กับงานวิจัยอื้อฉาวทำ IF 16-8 แล้วเสี่ยงต่อโรคหัวใจ เพิ่มขึ้นถึง 91% และในฐานะที่ผมเชิญชวนให้คนไทยทำ IF มาร่วม 3 ปี หลายคนก็ถามผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีงานวิจัยบ้าๆอย่างนี้ออกมาได้ยังไง อธิบายได้ไหม IF หรือ Intermittent Fasting ส่วนมากเขาหมายถึงการกินไม่เกินวันละ2มื้อ พวกสุดโต่งอย่างผมเนี่ย ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแบบเนี่ย ก็ OMAD หรือ one meal a day กินครั้งหนึ่งก็ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ที่นี่มันมีคำว่า time restricted eating เขาหมายถึงจำกัดเวลาการกิน เช่น วันหนึ่งให้กินได้ไม่เกิน 8 ชั่วโมง คุณจะกิน 3 มื้อหรือ 4 มื้อก็ได้ ภายในช่วงเวลาที่กำหนด เช่น กินตั้งแต่ 7 โมงจนถึงบ่าย 3 นอกเวลาจากนี้ไม่กิน คนส่วนมากก็จะสับสนหรือเอามาปนกัน แต่จริงๆแล้วมันก็คล้ายกันมาก ถ้าคุณจำกัดเวลาให้กินได้แค่ 8 ชั่วโมงเนี่ย มันก็กินได้อย่างเก่งก็ 3 มื้อ แต่ส่วนมากเขาก็กินกันแค่ 2 มื้อ ถูกไหมครับ มันก็เลยมีคำว่า IF 16/8 หมายความว่าอด 16 ชั่วโมง กิน 8 ชั่วโมง แล้วโดยมากเขาจะหมายถึงกินกันแค่ 2 มื้อ และไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เดือดร้อนไปถึงพระสงฆ์องค์เจ้า ว่าการเชิญชวนของพระเจ้าที่เชิญชวนให้ภิกษุทำโอแมดเนี่ยมันเสี่ยงต่อโรคหัวใจ จากพุทธวจนะ เราเตือนกล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่าเราฉันอาหารมื้อเดียวแล้วรู้สึกว่ามีอาพาธน้อย มีความลำบากกายน้อย มีความเบากาย มีกำลังและอยู่อย่างผาสุก และท่านก็เชิญชวนว่ามาเถิด แม้พวกเธอก็จงฉันอาหารมื้อเดียว แต่ภิกษุในปัจจุบันเนี่ยก็ใช้วิธีเลี่ยงบาลี ว่าฉันมื้อเดียว นับตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงเที่ยง แต่นั่นไม่ใช่อาสนะเดียว อาสนะเดียวหมายถึงว่านั่งแค่ครั้งเดียวและฉันจนหมด ไม่มีการนั่งลุกยืนเดินไปเดินมาแล้วกลับมาฉันใหม่ เป็นมื้อที่2 ผมต้องเริ่มอย่างนี้ คือมันมีงานวิจัยเดิมที่งานวิจัยใหม่เนี่ยไปตีกินมา ก็คือมันไปเอาข้อมูลของเขามาแล้วมาใส่ไข่ ของเดิมมันก็ห่วยเต็มทนอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะอ่านข้อสรุปของเดิมให้ฟัง อันแรกคนที่ทำ IF 16-8 เนี่ยไม่ได้เพิ่มหรือลดโอกาสตายจากโรคมะเร็งหรือสาเหตุอื่น พูดง่ายๆ เขาหมายความว่าคุณจะทำ IF หรือไม่ทำ IF ไม่มีผลอะไรทั้งนั้น ข้อที่2 คนที่หันไปทำ IF เนี่ยไม่ว่าจะมีโรคหัวใจหรือโรคมะเร็งหรือไม่ก็ตาม มีโอกาสเสียชีวิตเพิ่มขึ้น ตายหาละ ภิกษุป่าที่อยู่เป็นร้อยปีฉันวันละมื้อ คุณอธิบายยังไงเขาทำอย่างนี้มา 2-3 พันปีแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่น่าเชื่อถือ ข้อที่ 3 ในผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งที่มีช่วงกินนานเกิน 16 ชั่วโมง ช่วยลดโอกาสการตายได้ มันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ผลงานวิจัยออกมาอย่างนั้นจริงๆ ก็คือคนที่ป่วยเป็นมะเร็งที่กินอะไรไม่ได้ก็หมายความว่า condition ของเขามันแย่แล้ว ของเขาเป็นหนักแล้ว มันก็มีโอกาสตายสูง ขณะที่คนที่เป็นมะเร็งและยังพอกินได้ เขาก็ต้องกิน เขาก็จะกินตลอด มันก็เกี่ยวข้องกับโอกาสที่เขารอดตายได้สูง เพราะเขาไม่ได้เป็นหนัก งานวิจัยก็ไม่ได้ลบ factor ตรงนี้ออก ข้อที่ 4 อันนี้ถือว่าเป็นการออกตัวละ บอกว่าข้อสรุปที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ ยังต้องศึกษาเพิ่มเติมนะ แต่แค่ทีมวิจัยอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้พบหลักฐานที่สนับสนุนว่าการทำ IF ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจและยืดชีวิตให้กับผู้ป่วยได้ ก็คือเขาไม่ได้พบหลักฐาน ไม่ได้หมายความว่าไม่มีหลักฐาน ทีนี้มันมีงานวิจัยที่เอางานวิจัยก่อนหน้าเนี่ยมาใส่ไข่แล้วสรุปใหม่ และเผยแพร่กันเยอะมากจนเป็นข่าวดัง อันแรกก็คือคนที่ทำ IF 16-8 มีโอกาสตายจากโรคหลอดเลือดหัวใจเพิ่มขึ้น 91% และไอ้นี่คือพาดหัวข่าวเลย อันที่ 2 แม้แต่คุณทำ IF 14-10 ก็มีโอกาสตายจากโรคหัวใจสโตรกเพิ่มขึ้น 66% ข้อที่ 3 การทำ IF ไม่ได้ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุ อันนี้คือที่พบในสื่อนะครับ ข้อที่ 4 การกินมากกว่า 16 ชั่วโมงต่อวัน ลดโอกาสตายในกลุ่มของผู้เป็นมะเร็ง ปกติเนี่ยไอ้งานวิจัยเขาจะต้องตั้งสมมติฐาน null hypothesis แล้วเขาก็จะสรุปว่าจะยอมรับหรือปฏิเสธสมมติฐาน แต่ไอ้ข้อสรุปอย่างเงี้ยที่อ่านมา 4 ข้อเนี่ย ถ้าคนมีสติปัญญาก็รู้ว่ามันมุ่งที่จะโจมตีกลุ่มคนที่สุขภาพดีจากการทำ IF และมันส่งผลต่อธุรกิจยา ธุรกิจโรงพยาบาล และโดยเฉพาะธุรกิจอาหารเช้าก็คือกลุ่ม Cereals ยอดขายตกต่ำตั้งแต่มีโควิด หลังจากที่คนจำนวนมากมุ่งมาศึกษาโภชนาการและสุขภาพกันอย่างจริงจัง และทั้งหมดต่อไปนี้เป็นการแสดงความเห็นด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถ้าคุณคิดว่าส่วนใดไม่เป็นความจริง คุณก็โต้แย้งได้อย่างวิญญูชน การแปะด่าด้อยค่าก็จะถูกบล็อกโดย AI ส่วนสมาชิกที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ก็สามารถถามได้ในส่วนของสมาชิก ไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ใต้วิดีโอ โกโก้นิปส์โกโก้แมสยังมีส่วนช่วยเพิ่มไขมัน HDL ลดโอกาสเกิดอัมพาตโรคหัวใจโรคมะเร็ง ถ้าคุณสนใจโกโก้นิปส์โกโก้แมสแบบออร์แกนิกที่ปลอดยาฆ่าแมลงในระยะ 2 กิโลเมตร แล้วก็มีรสชาติหอมอร่อยตามธรรมชาติ ส่วนโกโก้แมสช็อกโกแลตอันนี้กินง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมมาก แต่ว่าเวลาสั่งเนี่ยจะต้องรอคิว มันไม่เหมือนดาร์กช็อกโกแลตทั่วไปที่อยู่ใน shelf ได้เป็นปีๆ และเป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าคนไทยสามารถทำช็อกโกแลตในเกรดนี้ได้ เอาละครับกลับเข้าสู่เนื้อหา และนี่คือผู้เชี่ยวชาญของอย.ในประเทศสหรัฐอเมริกา คุณอยากทำตามผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้หรือเปล่า ทางด้านการกิน ไอ้ทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมันมีมานานแล้ว คือตัวสมาคมโรคหัวใจของอเมริกาเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัท Cereals ผลิตอาหารเช้า กลุ่มบริษัทยาจำนวนมาก และเป็นที่รู้กันว่ายอดขาย Cereals เนี่ยมันตกนับตั้งแต่มีโควิด หลังจากที่มีคนสนใจสุขภาพมากขึ้น รู้ความจริงมากขึ้น หลังจากที่มีด็อกเตอร์เจสันฟัง ซึ่งเป็นชาวแคนาเดียนที่ผมภาคภูมิใจ ออกมาเสนอต่อสาธารณะว่าไอ้การกินวันละ3มื้อเนี่ยมันเป็นเรื่องวิบัติ มันเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติ การกินน้อยมื้อไม่ว่า1มื้อหรือ2มื้อ แบบภิกษุ เป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำ และโรคมันก็จะน้อย หลายคนไม่รู้ว่านักวิจัยในจีนในอินเดีย ถนัดรับจ็อบ รับทำวิจัยปลอม สร้างสตูดิโอข่าว ถ่ายทำปลอม เพื่อส่งเสริมการขาย แล้วเขาทำเป็นธุรกิจจริงๆ และหลายคนไม่รู้ว่างานวิจัยที่ว่านี้มันเป็น Make in China ทำโดยนักโภชนาการจากประเทศจีน ไม่ใช่นักโภชนาการจากชาติตะวันตก และเพื่อไม่ให้คนทำวิจัยถูกแบนเนี่ยเขาก็ใช้ข้อมูลเก่าที่สำรวจหลายปีก่อน ซึ่งก็เป็นงานวิจัยของจีนเช่นกันนำมาวิเคราะห์แล้วก็สรุปใหม่ และในฐานะที่ผมเป็นประธานของ Peer Review Journal ทางวิศวกรรมเก่าแก่ของประเทศแคนาดา ในสาขาที่ใหญ่ที่สุดทำรายได้มากที่สุดก็คือเหมืองแร่ โดยเฉพาะเหมืองบนดิน มันเหมือนผู้พิพากษาที่ผ่านคดีมาเยอะ อ่านสำนวนของอัยการตำรวจแล้วเนี่ย บางทีรู้เลยว่าผู้ต้องหาถูกยัดข้อหามา ถูกยัดยาบ้ามา หรือแม้แต่จำเลยให้การเนี่ย ก็บอกได้เลยว่ามันโกหก คือบอกในใจได้เลย ไอ้การอ่านงานวิจัยมันก็มีลักษณะเดียวกัน และนี่มันไม่ใช่ bias แต่ว่ามันมาจากประสบการณ์ มันมีลักษณะ character ของงานจอมปลอม และงานชิ้นนี้ผมจับได้ว่า ใครสปอนเซอร์ก็ได้พูดได้แสดงความคิดเห็น ทั้งที่รู้ว่าไอ้งานชิ้นนี้จะไม่ได้ตีพิมพ์นะ ใน peer review journal ซึ่งถือว่า serious และเป็นเครดิตขององค์กรนั้น แต่ขอให้มันได้พูด ขอให้ได้ตีพิมพ์ใน proceedings วัตถุประสงค์สำคัญก็คือเพื่อให้ได้ออกสื่อ และเป็นงานที่ช่วยมากก็คือใช้ข้อมูลเก่านำมาเรียบเรียงใหม่ ไม่ลงทุนอะไรเลย แต่คุณสังเกตไหมว่าเขาเน้นที่การพาดหัวข่าว เพราะเขาจับได้ว่าไอ้คนรุ่นใหม่เนี่ยอ่านแค่4บรรทัด อ่านแค่พาดหัวข่าว ไม่มีเวลาอ่านทั้งฉบับ ผมเองก็เป็น ถ้าไม่มีเวลาผมก็อ่านแค่พาดหัวข่าว แต่ผมอ่านเฉพาะสื่อที่เชื่อถือได้ สื่อที่เชื่อถือไม่ได้ ผมไม่สามารถอ่านแค่พาดหัวข่าวและสรุปได้ มีผู้เชี่ยวชาญตัวจริงอ่ะเขาก็ออกมาบอกว่างานเนี้ยมันเป็นงานช่วย และเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง สิ่งแรกที่เรียกว่าโป๊ะแตกก็คือมันเป็นงานวิจัย Make in China แต่ทำเนียนว่าเป็นอเมริกัน คือเขาใช้ข้อมูลเก่าของทีมวิจัยจีนนั่นแหละ อ้างว่าเก็บข้อมูลตั้งแต่ 2003 จนถึง 2018 ก่อนโควิด ก่อนที่จะมีเจสันฟัง ซึ่งเป็นบิดาของ IF ในยุคใหม่ และนำมาสรุปใหม่ และก็สปอนเซอร์การประชุมเพื่อให้ได้พูดในเวทีอเมริกัน แต่คนพูดเนี่ยเป็นคนจีนนะ เหมือนกับเอาสินค้าจีนไปออกบูธที่อเมริกา คุณนึกภาพออกไหม และที่สำคัญคือมันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่แฟร์ ไม่ใช่ randomized control trial แต่เป็นการสอบถามปากเปล่า หมายความว่าถ้าเกิดมีคนพยายามทำอย่างเดียวกันเนี่ย แล้วได้ผลไม่ตรงกัน เขาก็อ้างว่า เพราะว่าคนมันให้การไม่ตรงกัน และที่สำคัญที่คนวิจารณ์กันมากก็คือไม่มีการควบคุมอาหาร กลุ่มที่ทำ IF กับกลุ่มที่ไม่ทำ IF เนี่ยอาหารมันต้องเหมือนกันนะ กินอะไรก็ต้องกินเหมือนกัน และสุดท้ายไม่มีการควบคุมสภาพเดิมของร่างกาย underlying factor คือคนทำวิจัยที่อยากจะรู้ผลจริงๆเนี่ยมันต้องเอาฝาแฝดมาเลยทำกิจกรรมเหมือนกัน สภาพร่างกายเดิมเหมือนกัน ต่างกันแค่คนหนึ่งทำ IF กับอีกคนหนึ่งไม่ทำ IF และวิธีการที่ง่ายที่สุดคุณเอาตัวคุณเองนี่แหละ ก่อนทำ IF กับหลังทำ IF แล้วดูว่าสภาพร่างกายของคุณมันดีขึ้นหรือมันเลวลง คนคนเดียวกัน พฤติกรรมด้านอื่นเหมือนเดิมยกเว้นการกิน อันนี้คุณจะเห็นผลชัดเจน บาลีเรียกว่าสันทิฏฐิโก หรือรู้ด้วยการปฏิบัติ สันทิฏฐิโก เป็นคำที่สำคัญมากในการเรียนพุทธศาสนา รับรู้ได้ด้วยตัวเอง นี่คือผลการวิจัยดั้งเดิมที่งานวิจัยใหม่อันนี้นำมาสรุปใหม่ และงานวิจัยทั้งสอง Make in China และนี่คือผลการวิเคราะห์ดั้งเดิมของเขา และมันแปลกตรงที่ว่าคุณสังเกตไหมว่าเขามุ่งโจมตีคนที่กินระหว่าง 8 ถึง 10 ชั่วโมง แต่ไม่โจมตีคนที่กินน้อยกว่า 8 ชั่วโมง และข้างล่างนี่ก็คือความเบี่ยงเบน คุณเห็นไหมว่าความเบี่ยงเบนไอ้เส้นที่มันยาวๆเนี่ยมันยาวมาก หมายความว่ามันมีความคลาดเคลื่อนสูงมาก ไอ้เส้นที่ว่านี้ยาวกว่าความแตกต่างความห่างของจุดที่เป็นค่าเฉลี่ยซะอีก และสิ่งที่สำคัญที่สุด สมาคมโรคหัวใจของอเมริกาเนี่ยยังออกตัวถึง 6 ข้อ ซึ่งผมไม่เคยเจอสมาคมไหนหน่วยงานวิชาการไหนต้องออกตัวมากขนาดนี้ อันดับแรกก็คือผู้ประพันธ์งานนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากไหน เขาก็declare ให้เสร็จเลย และซอสนั้นมาจากจีน แต่เราก็รู้ว่าถ้าซอสมาจากจีนเนี่ย ผมเชื่อว่ามีบริษัทในอเมริกาไปจ้างอีกทีหนึ่ง ข้อที่ 2 Statements and conclusions of studies that are presented at the American Heart Association's scientific meetings are solely those of the study authors and do not necessarily reflect the association's policy or position คือสิ่งที่ประกาศเป็นข้อสรุปของการศึกษานี้ที่เอามา present ในงานประชุมของสมาคมเนี่ยเป็นของผู้ประพันธ์ล้วนๆ และมันไม่จำเป็นจะต้องสอดคล้องกับนโยบายหรือความมุ่งหวังของสมาคม ข้อที่ 3 The association makes no representation or guarantee as to their accuracy or reliability สมาคมไม่ขอเป็นตัวแทน และไม่รับประกันความถูกต้องความน่าเชื่อถือได้ของงานประพันธ์ชิ้นนี้ ข้อที่ 4 บทคัดย่อที่เอามาแสดงในที่ประชุมเนี่ยไม่ใช่งานวิชาการที่ผ่านการตรวจสอบมาอย่างดี แต่ว่ามันเป็นงานที่ตรวจสอบกันเอง คือพูดง่ายๆว่ามันไม่มีการตรวจสอบ เพียงแต่เขาใช้คำที่มันดูซอฟหน่อย ไม่ด่าตรงๆแบบผม And are considered based on potential to add to the diversity of scientific issues and view discussed at the meeting และให้ถือว่ามันมีความเป็นไปได้ก็คือ potential เนี่ยในเรื่องประเด็นทางวิทยาศาสตร์ ให้เกิดความหลากหลายในการสนทนาในที่ประชุม ยังไม่พอยังออกตัวอีกอันที่ 5 ให้ถือว่างานประพันธ์ชิ้นนี้เป็นแค่เบื้องต้นเป็นแค่ปฐมจนกว่าจะมีการตีพิมพ์ใน peer review scientific journal ซึ่งไม่รู้ว่าจะตีพิมพ์ใน journal ไหน ผมในฐานะประธาน peer review ของ journal ที่มีชื่อเสียงไอการที่จะตีพิมพ์ใน peer review ได้เนี่ยผมจะต้องปิดชื่อผู้ประพันธ์ส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญของสาขานั้น ซึ่งผมรู้ดีว่ามีใครบ้างในโลกนี้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะอ่านเรื่องนี้รู้เรื่อง และสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างดี ขณะเดียวกันคนที่เป็นเจ้าของงานเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าผมส่งไปให้ใคร และแน่นอนผมไม่ได้ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญคนเดียว บางงานผมส่งให้ถึง 3 ขั้น ถ้ามีความขัดแย้งกันในเรื่องความเห็น ผมก็จะตัดสินว่าจะเอายังไง เรียกว่าไม่มีสิทธิ์เล่นเส้น ไม่มีสิทธิ์ล็อบบี้ สุดท้ายออกมายอมรับว่า The association receives funding primarily from individuals, foundations, and corporations, including pharmaceutical, device manufacturers, and other companies. ก็คือสมาคมได้รับเงินส่วนมากจากบุคคล จากมูลนิธิและบริษัท รวมถึงบริษัทยา บริษัทที่ผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเวชภัณฑ์ และบริษัทอื่นๆ ไอ้บริษัทอื่นๆเนี่ยรวมถึงบริษัทที่ผลิต cereals ด้วย Also make donation and fund specific association programs and events. ไอ้ท่อนสุดท้ายเนี่ยสำคัญก็คือ หมายความว่ามันสามารถบริจาคให้กับการประชุมในครั้งนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นไอ้คนอ่านเนี่ยมันต้องอ่านให้ดีอ่านให้ถึงบรรทัดสุดท้าย เอาละครับ ทีนี้มาถึง conspiracy theory ทฤษฎีสมคบคิดที่ผมคิดขึ้นจากประสบการณ์ที่เป็นประธาน peer review มันมี winners 4 ฝ่าย ไอ้ฝ่ายที่ 1 ก็คือมหาลัยในจีน ได้รับทุนจากบริษัทขายซีเรียลขายอาหารเช้า ขายแป้งขายน้ำตาล เพราะระยะหลังเนี่ยคนจีนกินซีเรียลกินอาหารแบบอเมริกันเยอะเหลือเกิน ยอดขายในจีนและอเมริกาเนี่ยมันมหาศาล winner คนที่ 2 ก็คือผู้ทำวิจัย คุณสังเกตไหมผู้ทำวิจัยไม่ต้องหาข้อมูลใหม่เลย ใช้ข้อมูลหลายปีก่อน แค่มโนวิธีคิดขึ้นมาจากตัวเลขเดิมๆ แล้วก็รับทุนวิจัยไปเต็มๆ ไอ้คนเขียน paper เนี้ยไม่ใช่ผู้ที่ไปสำรวจนะครับ ก็คือมันมีงานสำรวจมาหลายปีแล้ว แล้วเขาทำวิจัยมาแล้ว ไอ้นี่เอาผลงานการสำรวจเดิมเนี่ยเอามาเขียน paper ใหม่ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แล้ว winner คนที่ 3 ก็คือ AHA สมาคมโรคหัวใจอเมริกัน ที่ได้รับเงินสปอนเซอร์จากงานประชุมจากกลุ่มธุรกิจ แต่ก็ไม่เจ็บตัว เพราะตัวเองออกตัวเอาไว้แล้วถึง 6 ข้อ คือไม่รับรองอะไรทั้งนั้น และ winner คนที่ 4 ก็คือ winner ที่ใหญ่ที่สุด ก็คือกลุ่มบริษัทที่ผลิตอาหารเช้าเนี่ยเขาได้โปรโมทให้คนหันมากินอาหารเช้า เป้าหมายของเขามีอย่างเดียวก็คือเพื่อเพิ่มยอดขายซีเรียลซึ่งมันตกต่ำลงไปทุกปี ทั้งใน US ใน EU และแม้แต่ในจีนเองก็ตกต่ำเพราะคนเริ่มรู้ความจริงว่ามันเป็นของไม่ดี หลังจากที่เขาเลิกกิน Cereals แล้ว และหันมากินไข่ต้ม อาหารพื้นๆที่เขากินกันเมื่อ100 ปีก่อนเนี่ย สุขภาพเขาดีขึ้นเยอะ โดยที่เริ่มสังเกตว่าใครที่มันกินอาหารขยะเนี่ย พอมันติดโควิดแล้วมันตายเร็ว ขณะที่คนที่กินอาหารธรรมชาติ คนที่อ้วน คนที่ป่วยเป็นเบาหวาน พอเจอโควิดปั๊บเนี่ย อาการมันหนักกว่าชาวบ้านเขา เขาก็เริ่มรู้กันตรงนี้ และหวังว่าคุณก็สังเกตว่าเพื่อนของคุณที่ตายเนี่ยมักจะมีอาการเบาหวาน มีโรคอ้วน หรือแม้แต่เป็นมะเร็งอยู่แล้ว สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ มันมีงานวิจัยที่ดีกว่าไอ้งานวิจัยจอมปลอมเนี่ยเยอะมาก อย่างเช่น งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการวิดพื้น เขาบอกว่า push ups capacity หรือความสามารถในการวิดพื้นต่อหนึ่งรอบเนี่ยนะสำคัญกว่าผลของ LDL cholesterol ในการที่จะพยากรณ์ว่าใครจะป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจ และตีพิมพ์ในวารสารแพทย์อเมริกัน โดยเขาเปรียบเทียบความเสี่ยงของโรคหัวใจของคนที่วิดพื้นได้ 10 ครั้ง 20 ครั้ง 30 ครั้ง 40 ครั้ง และแน่นอนคนที่วิดพื้นได้ 40 ครั้งเนี่ยมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจน้อยที่สุด ก็หมายความว่าน้ำหนักเขาเบากล้ามเนื้อเขาแข็งแรง สิ่งที่ผมอยากให้คุณดูง่ายๆ และมันง่ายมากเลยก็คือรอบเอว ตัวแปรที่สำคัญที่สุดของความเสี่ยงของโรคหัวใจถ้าดูจากภายนอกก็คือรอบเอว ความอ้วน แล้วคุณอยากจะรู้ว่ารอบเอวของคุณดีแค่ไหน คุณลองเข้าเว็บไซต์ Loy Academy เขียนติดกัน .com แล้วก็ไปกรอกข้อมูลคำนวณในนั้นได้ หรือคุณจะดาวน์โหลดแอป Loy Academy ก็ได้ มีทั้งใน Android มีทั้งใน iOS ดาวน์โหลดฟรีใช้ฟรี คนที่มี Six Pack หรือหุ่นอย่างที่คุณเห็นเนี่ยเรียกว่า Auto Mode เป็นหุ่นที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการเป็นโรคหัวใจ แต่หมายความว่าจะต้องไม่ใช้สารกระตุ้นสเตียรอยด์นะไอการที่คุณจะมีหุ่นอย่างนี้ ผมแนะนำว่าให้คุณกินโปรตีนให้ถึงไอส่วนอาหารเสริมนั้น ถ้าคุณมีตังคุณก็ซื้อกิน อย่าลืมผมสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรี แต่เสียดายที่เด็กยังเข้าไปดูกันน้อย ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ ถ้าคุณสนใจกินแบบลัทธิสุดโต่งที่ผมเป็นผู้นำให้คนนับหมื่นนับแสนคนกินเนี่ย กินแบบอดๆอยากๆเนี่ยนะ แต่ว่ากินยังไงไม่ให้หิว ให้สุขภาพแข็งแรง ชะลอวัย หรือแม้แต่ย้อนวัย ก็หาคลิปชุดสุขภาพมาดูได้ หรือจะเข้า Facebook กลุ่มกินน้อยอิ่มนาน จะได้เห็นประสบการณ์ของคนอื่นที่เขาปฏิบัติตาม แล้วสุขภาพเขาดีขึ้นจริงๆ ไม่เสียค่าใช้จ่าย และถ้าเกิดคุณมีสตางค์นะ คุณหาซื้อ Extra Virgin Olive Oil เอาของแท้ ถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ก็ลองติดต่อไลน์ตามที่เห็น ของแท้ถ้าเกิดคุณเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็นไข รสชาติมันหอม กลืนง่าย ไม่บาดคอแบบของปลอมหรือของปลอมปน ความเข้าใจผิดอันนึงก็คือปลากระป๋องเขามองว่าเป็นอาหารจังฟู้ดที่ไม่ควรกิน แต่ว่าปลากระป๋องที่ได้มาตรฐาน ส่งออกไปอเมริกาในยุโรปถือว่าเป็น superfood เป็นของดี และด้วยความกรุณาของบริษัทไทยยูเนียน ก็ผลิตตามมาตรฐานในประเทศพัฒนาแล้ว ตามสเปคตามรสชาติที่ผมกำหนด